มาแล้วครับพี่น้องครับเดินทางมาฉับไวแอดมินร่งให้ รวดเร็วทันใจ ที่พี่น้องรอคอยครับงวดที่สิบห้าผ่านไป งวดที่สิบหกท่านอาจารย์มาด่วนๆแอดมินจัดให้แบบ ด่วนๆคือกันครับ สวัสดีครับพี่ที่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเอท่านอาจารย์ส่งมาแล้วครับพี่น้องครับส่งมาก่อนใคร แอดมินลงให้แบบรวดเร็วทันใจให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาครับล่างอย่างเดียว นี่ครับพี่น้องครับงวดที่สิบห้าผ่านไปด้วยดีให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ หวยที่จะออกงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงครับพี่น้องครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้คิดว่าโอ้ยหวยดับไม่มีจริงแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาครับท่านอาจารย์ให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้าเชื่อก็ตามกันไปครับถ้าไม่เชื่อก็ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อไม่มีใครรู้จริงแอดมินบอกเสมอๆครับไม่มีใครรู้จริงแต่ท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเอสิบห้างวดหลุดแค่หนึ่งงวดครับพี่น้องครับหลุดงวดเดียวงวดที่สิบหกท่านอาจารย์ส่งมาแบบด่วนๆรวดเร็วทันใจครับแอดมินลงให้ท่านที่ให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไปกลางออกไปหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ไว้ด้วยครับเด้อถ้าพี่น้องคิดว่าถ้าชื่นชอบก็ให้ติดไว้ใบหนึ่งสองใบก็พอถ้ามันตรงกับท่านคณาจารย์ เอฟ ซี น้องเอ หวยดับล่างไม่มี วันนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ให้มาเป็นวิทยาทานท่านอาจารย์ท่านโตเลขมาท่านยังกระสร้างครับได้บุญได้พลาเบิด ท่านอาจารย์ท่านมาให้แอดมินแอดมินท่านต่อให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเพื่อพี่น้องเฮาจะเป็นแนวทาง เป็นแนวทางครับพี่น้องครับดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบสเปซสปะบ่เป็นผลดีครับดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบไม่มีที่มาที่ไปของหวย ก็บ่ดีอีกแหละครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องให้เดินสายกลางด้วยครับเด้อเดินสายกลางดีที่สุด ตึงเกินไปก็ขาดครับถ้าหย่อนมันก็เสี่ยงไม่เพราะ เพราะฉะนั้น จงพึงเสมอไว้ว่าหวยดับไม่มีจริงกองสลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกขอบคุณขอบคุณท่านคณาจารย์ เอฟ ซี น้องเอขอให้ท่านอาจารย์และครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จมิตรผลสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปครับแอดมินเป็นตัวแทน เอฟ ซี ทั้งช่องอวยพรให้ท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเอจงประสบแต่ความสำเร็จครับบอกว่าไรยะห่างครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่างวดนี้งวดที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสอง ชุดล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวบนบกเกี่ยวด้วยครับเด้อตัวกลับก็ไม่เกี่ยว ให้พี่น้องเฮาพิจารณา นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเฮาไป ย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับช่องของเราต้องย้อนขบวนความถูกผิดโบวากันครับพี่น้องครับไม่เป็นสิ่งที่น่าอายถูกช่องนี้ก็บอกว่าถูกผิดก็บอกว่าผิดครับไม่มีการแก้ไขหวยเป็นเด็ดขาดครับพี่น้องครับวันที่ผ่านมาครับท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเอวันประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดับล่างไม่มีไม่มีล่างครับพี่น้องครับล่างอย่างเดียวผลหวยออก ห้า ศูนย์ล่าง ไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆสุดยอดมากๆงวดที่สิบห้าผ่านไปด้วยดีสิบห้างวดหลุดแค่งวดเดียวครับพี่น้องครับถือว่าสุดยอด สุดยอดมากๆครับพี่น้องครับงวดที่สิบหกท่านอาจารย์ให้ความเมตตาแอดมินมาบอกกล่าวละสิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเองวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหวยดับล่างไม่มีล่างครับพี่น้องครับไม่มีล่างล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวด้วยครับเด้อบนไม่เกี่ยวสิบสองชุดงวดที่สิบหกครับพี่น้องครับงวดที่สิบหก เริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หก สี่ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ดและหก หนึ่งครับพี่น้องครับสิบสองชุดสิบสองชุดครับพี่น้องครับไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นแล้วโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม ทุกครั้ง แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความทุกครั้ง เอฟ ซี ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยนี่ครับพี่น้องครับเอาตามนี้เอาตามแค่สิบสองชุดนี้ตัวกลับไม่เกี่ยวด้วยครับเด้อตัวกลับไม่เกี่ยวกับถามว่าบนซื้อได้ไหมซื้อได้ครับพี่น้องครับล่างยังซื้อได้เลย ล่างก็ซื้อได้ครับพี่น้องครับจากพี่น้องจะซื้อตัวที่ท่านอาจารย์ให้มาสิบสองชุดนี้ถ้าพี่น้องคิดว่าชอบโอ้ยข่อยมากได้เอฟมินข่อยมากหลายหลายจัดไปครับพี่น้องครับจากพี่น้องจะซื้อ ลอตเตอรี่ห้าใบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่ใบหนึ่งสองใบก็พอเป็นอย่างแอดมินจังหวัดจังสั้นเพราะว่าสิบห้างวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์หลุดแค่งวดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องชอบก็ติดไว้นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าพี่น้องคิดว่าแอดมินเจ้าบอกข่อยเสมอเสมอหวยดับไม่มีจริงแม่นครับพี่น้องครับอันนั้นล่ะคนมีสติครับพี่น้องครับ ไม่มีใครรู้จริงหรอกครับกองฉลากหกสิบลูกหกหลักยังอยู่ครบเหมือนเดิมอยู่ครบคือเก่าครับ ทางพนักงานหมุนลูกบอลบูฮูว่ามันจิตตกตัวใดลงมากครับพี่น้องครับแต่ ท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเอก็ยังเอาอยู่ก็ยังเอาอยู่ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเชื่อก็ตามกันไปถ้าพี่น้องบ่เชื่อก็หลีกเลี่ยงเด้อครับเด้อให้หลีกเลี่ยงเอาเพราะฉะนั้นแล้วแอดมินถึงบอกเก้าละสิบเสมอเสมอครับ ดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบไม่มีที่มาที่ไปของหวยดีกว่าพี่น้องเฮาจะไปซื้อหวยแบบสเปซสปะเสือคนไหวลายก็บ่ดีครับพี่น้องครับถ้าบ่เสือคนซะเลยก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับเดินสายกลางดีที่สุดเป็นอย่างจังว่าโอ้ยแอดมินเจ้าคือให้คอยติดไว้ใบหนึ่งสองใบย่านเสียสิทธิ์ครับพี่น้องครับกลัวมันจะเสียสิทธิ์ถ้ามันออกมา สมมติฐานไว้ว่าทางงวดนี้พี่น้องชอบสองหนึ่งหรือแปดเก้า พี่น้องชอบสองหนึ่งหรือแปดเก้าจากจะซื้อบนแล้วก็ยังมาซื้อล่างอยู่ดีจากพี่น้องจะซื้อลอตเตอรี่ห้าใบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่ใบหนึ่งสองใบก็พอ ถ้ามันออกมาเราจะไม่เสียสิทธิ์กับ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาเยอะๆวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเยอะๆนี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาหวยออกล่างห้าศูนย์ท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเอก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมครับสิบห้างวดผ่านไปหลุดแค่งวดเดียววันนี้งวดที่สิบหกครับพี่น้องครับงวดที่สิบหก สิบสองชุดเหมือนเดิมตัวกลับไม่เกี่ยวด้วยครับนะตัวกลับไม่เกี่ยวท่านอาจารย์ส่งมาวันนี้สดสดร้อนๆส่งมาก่อนใครแอดมินจัดให้พี่น้องเฮาชมแบบฉับไว ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไปกลางออกไปหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ด้วยครับเด้อหลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ถ้ามีในจำนวนสิบสองชุดนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนครับพี่น้องครับหลีกเลี่ยงไว้ก่อนถ้าฝันดีคิดว่าฝันตรง คิดว่าฝันโอ้ยก่อนคือฝันตรงกับเลขดับท่านอาจารย์ เอฟ ซี น้องเอเด้ก็ให้พี่น้องติดลอตเตอรี่ไว้แค่ใบหนึ่งสองใบก็พอนะครับเด้อใบหนึ่งสองใบก็พอถ้าไปซื้อในแอปเป๋าตังก็ใบละแปดสิบบาทถ้าซื้อในข้างนอกก็ใบละร้อยครับพี่น้องครับดีกว่าเราจะไปลงทุนแบบไม่มีที่มาที่ไปของหวย ลงทุนแบบสเปซสปะบ่เป็นผลดีครับพี่น้องครับเชื่อ เสือคนแน่ก็ดีครับถ้าเสือคน ซะเลยก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วโอ้ยแอดมินเจ้าเสียให้คอย เสียให้คอยเฮ็ดจังไหนกันแน่ นี่แหละครับพี่น้องครับแอดมินถึงบอกว่าเดินสายกลางดีที่สุดให้เดินสายกลางด้วยครับเด้อด้วยความปรารถนาดีจากแอดมิน ช่อง YouTube เงินเทวดาพารวย กับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากในเด้อกับเด้อฝากส่งฝากอยู่ช่องเงินเทวดาพารวยถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ